ดูดวงชาวราศีเมษ วันประตูนรกเปิดให้ระวังแรงสุด แรงแค่ไหนล่ะสำหรับดวงชะตาชาวราศีเมษ ก็ต้องบอกแรงสุดๆสิครับ โชคชะตานะครับวันประตูนรกเปิดคืออะไรก็คือวันหยุดของนรก นะครับมีไหมมีจริงไหมนะครับผมก็ลองฟังจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็กล่าวไว้นะครับ ว่า ประตูวันวันหยุดของนรกก็หยุดการลงโทษ นะผมถามว่าแรงไหมสิ่งเหล่านี้มันก็จะอาจมีเรื่องราว แปลกๆเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นถามว่าต้องระวังไหมต้องระวังระวังมากครับนับในดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเจอเรื่องราวต่างๆจะเข้ามารุมเร้าในโชคชะตาการที่ท่านตกตำแหน่งเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายท่านก็ต้องระวังเรื่องการผิดพลาดการเซ็นค้ำการไปพูดคุยเจรจาหรือว่าเดินเดินอยู่ก็พลาดพลั้งตกท่อได้นะ มันถึงก็เรียกถึงข่าวเคราะห์ข่าวซวยนะครับผมแต่ว่านะครับผมทำอะไรถ้าช้าๆไม่เร่งรีบ เพราะว่าเพราะว่าพวกนี้จะเน้นทางด้านเรื่องจิตใจ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำจิตสบายๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดความสับสนมันจะเกิดความเครียด โกรธง่ายเกลียดแรงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่ามาก้ำกายแล้วกันโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะฟูจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภท่านจะมีโอกาสทองโอกาสมีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงขั้นเขาเรียกว่ามีครอบครัวกันเลย และท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะตกตำแหน่งที่ครอบครัวครับจะเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าให้หลบหลีกให้เป็นนะครับดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าถ้าหลบได้ก็คือผู้ชนะ นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะครับผมแต่ระวังวันประตูนรกเปิดให้ท่านหลบหลีกเอาไว้ให้ดีนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะดูดี แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดผิดพลาดไงเพราะฉะนั้นอะไรที่ดีที่สุดก็จะผิดพลาดได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่เงียบๆหลบหลีกให้เป็นปิดประตูเงียบ นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะมูนไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสตรงกันข้ามนะครับมนต์เสน่ห์จะแรงขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ รับมีดดาบถือดาบตั้งขึ้นปาหัดประหารศัตรูโมมานนี่คือดวงชะตาของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งแฮงแมนเครียดไหมเครียดเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เครียดจะเกิดอะไรขึ้นก็รวยสิครับ นะครับสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาได้มันก็เปลี่ยนแปลงได้ นะเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มเขาเรียกว่าชงแรง ชงกับชงรวยไหมครับ ครับถ้าท่านไปถามสินแสชงชงกันนะครับปะทะกันแรงๆเนี่ยรวยก็มีนะครับนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับไม่ใช่แปลว่าต้องดีทุกอย่างนะครับดีเกินไปก็ไม่ได้ นะครับชั่วเกินไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นดีกับชั่วชั่วชั่วรวมกันปะทะกันรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จัดหนักจัดเต็มวันประตูนรกเปิดนี่แหละเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ให้มองการไกลถึงอนาคตตกตำแหน่งเอ็มเพส จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ก็เรียกว่ามีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต นะผมมันรวยมันต้องรวยแบบนั้นนะไม่ใช่รวยวันเดียวพรุ่งนี้จนนะผมวันนี้มีหนึ่งล้านพรุ่งนี้เหลือศูนย์บาทอย่างนั้นไม่เอาครับรวยมันต้องรวยไปตลอดชีวิตตกตำแหน่งเอ็มเพสเลย ถึงแม้เจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิด พระราชาส่งมอบถ้วยทองตกตำแหน่งไพ่ที่ดีแล้วโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะแรง นะครับผมแต่แรงนี่จะเอาอยู่ไหม ก็เอาอยู่สิครับชาวราศีเมษเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเป็นผู้มีสติปัญญาต้องแก้ไขด้วยสติปัญญาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ตูม นะครับเจ็บปวดรวดร้าวไหมล่ะครับท่าน ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคนะผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงท่านจะตกตำแหน่งนะผมรายได้สูงเป็นพิเศษ นะโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาแล้วส่งมอบด้วยถ้วยทองส่งมอบด้วยบุญกุศลวาสนาวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune อยู่ให้เป็นครับอยู่ให้เป็น ครับ Wheel of Fortune นะผมเลือกผิดชีวิตพังเหมือนอะไรครับการจัดฮวงจุ้ยนะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงจัดฮวงจุ้ยในตำรามันมีระบุไว้ว่าตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงชีวิต ตกตำแหน่งอะไรให้ท่านอย่าไปเหยียบถูกกับดักเข้ากับดักคืออะไรที่อับโคจรอย่างเช่นวัดล้างป่าช้าครับสถานที่อาถรรพ์อย่าเข้าไปอย่าอวดดีครับเก่งแค่ไหนก็ห้ามเสี่ยงนะครับผมมันจะเกิดวิปลาสได้กลายเป็นคนบ้าได้นะเพราะฉะนั้นเราแวดระวังอยู่ให้เป็นตามวงล้อแห่งวัฏจักรอยู่ในสถานที่สว่างท่านก็จะสว่าง อยู่ในสถานที่ที่มีดีนะครับคบคนดีๆเจอเพื่อนดีๆก็จะได้ดี ถ้าคบคนไม่ดีมันก็จะไม่ได้ดีมันก็จะไปตามกันด้วยไปที่สถานที่ที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้น Wheel of Fortune โตจัดแจงทำตามวงล้อแห่งวัฏจักรแบบแผนประเพณีให้ท่านเลือกให้ถูกแล้วกัน รับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันสมนัตติดกับดักมนต์เสน่ห์เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษวันประตูนรกเปิดให้ระวังแรงสุด แรงจริงบอกเลยแต่ว่าถ้าแรงมาถ้าดวงท่านแรงเหมือนกัน แรงกับแรงเป็นยังไงครับก็รวยเป็นเศรษฐีสิครับ อำนาจบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มนะครับดวงแรงเป็นยังไงจิตใจท่านต้องฮึกเหิมก่อนนะครับถ้าจิตใจท่านห่อเหี่ยวครับอย่าบอกว่าข้าพเจ้าดวงแรงไม่ใช่ ครับบอกอันนี้กำลังดวงตกท่านลองไปถามที่ไหนก็ได้หมอดูที่ไหนก็ได้มองหน้าท่านห่อเหี่ยวบอกดวงตก ครับผมถ้าท่านฮึกเหิมมันรู้สึกมีอำนาจอันนี้แหละคือผู้มีบุญกุศลวาสนาปะทะกัน ครับดวงแรงประตูนรกเปิดแล้วยังไงล่ะท่านก็ชงกับชงก็แรงสิครับรวยสิครับ ครับผมครับแล้วฟังดูดวงของชาวราศีเมษต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษในด้านการงานคุณจะพบกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจและท้าทายความสามารถของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและมีพลังในการทำงานมากเป็นพิเศษนี่เป็นโอกาสดีที่จะริเริ่มโครงการใหม่หรือนำเสนอไอเดียที่คุณเก็บไว้มานานผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเข้ามาในรูปแบบของงานที่มีความซับซ้อนหรือต้องการความละเอียดรอบคอบมากขึ้นคุณอาจต้องทำงานร่วมกับทีมที่หลากหลายหรือต้องประสานงานกับหลายฝ่ายนี้เป็นโอกาสดีที่จะแสดงทักษะการทำงานเป็นทีมและความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีโอกาสในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานจะเข้ามามากขึ้นคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานอาจเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรหรือมีนโยบายใหม่ๆคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ความยืดหยุ่นและทัศนคติเชิงบวกจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเช่นกันในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษหรือโบนัสนี่เป็นโอกาสดีที่จะเริ่มวางแผนการเงินระยะยาวหรือเพิ่มเงินออม อย่างไรก็ตามช่วงกลางเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวดังนั้นควรสำรองเงินไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินด้วย สำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนเดือนนี้อาจมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนควรทบทวนแผนการเงินของคุณอาจเป็นเวลาที่ดีในการจัดการหนี้สินหรือวางแผนการออมระยะยาวการควบคุมการใช้จ่ายและการสร้างวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายและการเรียนรู้คุณจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นและมีความสามารถในการเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงงานหรืองานวิจัยที่ท้าทายนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของคุณควรวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบและไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ช่วงกลางเดือนอาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอการจัดตารางเวลาในการอ่านหนังสือและการพักผ่อนให้สมดุลจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์จากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือการอบรมพิเศษการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีในการสร้างเครือข่ายกับผู้ที่มีความสนใจคล้ายกัน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยความพยายามและกลยุทธ์ที่ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจเห็นการเพิ่มขึ้นของยอดขายอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนกลยุทธ์การตลาดของคุณและปรับปรุงการบริการลูกค้าการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเก่าจะช่วยให้เกิดการบอกต่อและดึงดูดลูกค้าใหม่ ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการขยายตลาดหรือเพิ่มสินค้าใหม่การทำการตลาดออนไลน์หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์จะช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์และดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆควรพิจารณาการจัดโปรโมชั่นหรือการส่งเสริมการขายเพื่อกระตุ้นยอดขาย สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกหรือการค้าระหว่างประเทศเดือนนี้อาจมีโอกาสในการขยายตลาดไปยังประเทศใหม่ๆควรศึกษาข้อมูลและกฎระเบียบต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอาจมีการสั่งซื้อในปริมาณมากหรือได้ลูกค้ารายใหญ่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการจัดการสต็อกสินค้าและการส่งมอบให้ทันเวลาการรักษามาตรฐานคุณภาพและการบริการจะช่วยรักษาความพึงพอใจของลูกค้าในระยะยาว เลขนำโชค สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้เลขนำโชคที่ควรให้ความสนใจได้แก่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบสาม และ ยี่สิบห้า คุณอาจพบว่าตัวเลขเหล่านี้ปรากฏขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตประจำวันหรืออาจนำมาใช้ในการตัดสินใจต่างๆเช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญหรือการเลือกเลขที่นั่งในการประชุม อย่างไรก็ตามควรระลึกไว้เสมอว่าเลขนำโชคเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่ควรยึดติดจนเกินไปและควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เสมอ เกณฑ์การเดินทาง สำหรับชาวราศีเมษเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการพักผ่อน การเดินทางเพื่อธุรกิจในช่วงต้นเดือนมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จคุณอาจได้พบปะกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญการเตรียมตัวให้พร้อมและศึกษาข้อมูลล่วงหน้าจะช่วยให้การเดินทางราบรื่น สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อนช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมคุณอาจได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจและได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจการเดินทางครั้งนี้อาจนำมาซึ่งแรงบันดาลใจใหม่ๆในชีวิต สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้ชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้วจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกถึงพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคู่ทำให้เกิดความตื่นเต้นและความสดชื่นในความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความต้องการที่จะแสดงออกถึงความรักและความรู้สึกของคุณมากขึ้นการแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆหรือการพูดคุยอย่างเปิดใจจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้นคุณหรือคู่ของคุณอาจรู้สึกอึดอัดหรือต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นสิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจเกี่ยวกับความรู้สึกและความต้องการของแต่ละฝ่ายการหาจุดสมดุลระหว่างการใช้เวลาร่วมกันและการมีเวลาส่วนตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคุณและคู่ของคุณ สำหรับคู่ที่กำลังเผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแก้ไขปัญหาและเยียวยาบาดแผลในอดีตการเปิดใจรับฟังและพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับคนโสด ชาวราศีเมษที่โสดจะพบว่าเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจพลังงานที่สดใสและความมั่นใจในตัวเองของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่คาดคิด ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นที่จะออกไปพบปะผู้คนและเปิดใจรับความรักใหม่ๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรกหรือแม้แต่การใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันและเกิดการเชื่อมต่อทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้นำไปสู่การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นการใช้เวลาทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้คุณแน่ใจว่าความรู้สึกนั้นเป็นของจริงและมีพื้นฐานที่มั่นคง ช่วงปลายเดือนอาจเป็นเวลาที่คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการแสดงความรู้สึกกับคนที่คุณสนใจแต่ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความก้าวร้าวหรือการเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไปการให้เวลาและพื้นที่แก่อีกฝ่ายจะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับชาวเมษที่เพิ่งผ่านความผิดหวังในความรักมาเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและเตรียมตัวสำหรับความรักครั้งใหม่การให้เวลากับตัวเองและทำในสิ่งที่คุณรักจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความพร้อมในการเปิดใจรับความรักอีกครั้ง โดยสรุปไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังและโอกาสในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมษการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจและการให้เวลากับความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตรักจงเชื่อมั่นในตัวเองและพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความรักไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีอยู่แล้วหรือความรักที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณการรักษาสมดุลระหว่างการแสดงออกถึงความรู้สึกและการให้พื้นที่แก่กันและกันจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยัด งงยืนได้
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีเมษขอให้ท่านรวยรวยๆนะครับสวัสดีครับ